ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
หนักข้ามวันข้ามคืน 54 จังหวัด ด่วน ระวังพายุฝนฟ้าคะนองคืนนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น ของวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองในคืนนี้ 54 จังหวัด 17 เมษายน 2565 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางบริเวณนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนในวันพรุ่งนี้ 18 เมษายน 2565 ภาคเหนือเน้นจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากนะครับ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ยังคงมีบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคอีสาน รวมถึงทะเลจีนใต้ ในขณะที่ไทยมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัด จึงเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น ในวันที่ 17-18 เมษายน มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่ โดยกระทบภาคอีสานก่อน ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบน กระทบในระยะต่อไป ดังนั้นนะครับขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ขอให้เพิ่มความระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีพายุ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง อันตรายจากฟ้าผ่า เกษตรกรระวัง เตรียมความพร้อม ป้องกันความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ